สวัสดีครับผมเก่งอนุคิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผู้ช่วยพันแกร่งคันนี้ Toyota Revo สองจุดแปด นะครับเรียกได้เลยว่าคันนี้แกร่งคูณสองแน่นอนครับมีอะไรบ้างในตัวรถคันนี้ที่เราได้ติดตั้งลงไปนะครับรายละเอียด detail อย่างไรบ้างสำหรับเจ้า Revo คันนี้ผู้ช่วยพันแกร่งของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับว่ามีอะไรกับเจ้าตัวนี้ที่พิเศษอย่างไรบ้างนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับเป็นตัว Revo สี่คูณสอง ตัวเตี้ยนะครับผม สองจุดแปด นะครับทำการติดตั้งชุดเครนขนาดหนึ่งตันของทาดาโน่นะครับตัวเครนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดนิดนึงก็เป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะครับเป็นเครนมือสองนะครับที่เราได้ทำการ build renovate ใหม่ทั้งหมดนะครับโดยการติดตั้งเข้าไปกับเจ้าตัว Revo นะครับรายละเอียดของเราก็คือในการบิวของเครนคันนี้ก็คือเริ่มจากทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลกระบอกนะครับซีลชุดไฮดรอลิกต่างๆเราได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สีหรือรายละเอียดฟังก์ชัน detail การใช้งานต่างๆเราก็ได้ติดตัว ข้อมูลการใช้ต่างๆไว้ที่ตัวเครนนะครับเรียบร้อยบอกวิธีการใช้งานต่างๆนะครับมาดูที่ตัว control ก่อนนะครับตัวนี้อันดับแรกคือตัวยืดเข้านะครับแล้วก็ยืดออกนะครับตัวของตัวบูมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสลิงนะครับที่ไว้ขึ้นลงของตัวสลิงเครนนะครับตัวนี้ก็ที่เป็นตัวเครนกระดกขึ้นกระดกลงตัวนี้ก็คือจะเป็นการยกลักษณะบูมตั้งบูมลงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการหมุนสวิงนะครับตัวสีแดง ก็เป็นการหมุนสวิงนะครับ ได้ แค่ รอบด้านข้างนะครับจะหมุนไม่ได้รอบตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะได้เพียงแต่จากขวามาด้านซ้ายตรงๆนะครับจะหมุนได้ลักษณะยังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็ตัวขานะครับก็จะมีการขาค้ำไฮดรอลิกระหว่างขาซ้ายและก็ขาขวานะครับตรงนี้ก็จะบอกอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ load charge ต่างๆนะครับ ก็ตัวระยะบูมนะครับก็มาเริ่มดูที่ตัว load charge นะครับระยะยืดบูมนะครับตัวท่อนสุดท้ายจะอยู่ที่ สี่ จุดไอ สี่ จุดเก้าสี่ เมตรนะครับผมของบูมนะครับระยะที่สองนะครับก็จะอยู่ สามจุดเจ็ดสอง นะครับบูมท่อนที่สามนะครับส่วนบูมท่อนที่สองนะครับก็จะอยู่ สองจุดหกสาม นะครับแล้วก็ท่อนที่หนึ่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับผมเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักการยกนะครับผมเราก็จะมาดูที่ตัวองศานะครับว่าท่อนที่สี่ระยะอยู่องศาเท่านี้จะยกได้เท่าไหร่ องศาเท่านี้เราจะยกได้เท่าไหร่นะครับเราดูที่ load chart นะครับที่จะบอกแต่ละท่อนขององศา ของตัวเครนนะครับผมก็จะมีการบอก load chart อยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมข้อมูลต่างๆหรือตัวการใช้งานเดี๋ยวเราจะมีให้ที่สมุดการใช้งานนะครับเราก็จะพามาชมตัวเครนฝั่งด้านขวาว่ามีอุปกรณ์อะไรยังไงในการใช้งานบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเดินมาชมตัวเครนฝั่งด้านขวาก่อนนะครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับบูมคำว่าบูมสี่ท่อนเป็นยังไงนะครับท่อนที่หนึ่งก็คือตัวโคนของเครนนะครับตัวนี้คือท่อนแรกนะครับท่อนที่สองนะครับก็คือเป็น ตัวยืดออกมาตัวที่สองตัวที่สามก็หมายถึงกับตัวท่อนที่สามครับผมที่ยืดออกมานะครับส่วนตัวที่สี่ตัวนี้จะใช้เป็นระบบแมนนวลนะครับคือเราจะปลดสลักตัวนี้ออกแล้วก็ใช้มือดึงออกมานะครับผมตัวส่วนตัวท่อนที่สี่นะครับจะไม่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ตัวตะขอสลิงนะครับก็จะเป็นการ เก็บอยู่ที่ตัวเกลียวตัวนี้นะครับเวลาใช้งานเราจะได้หย่อนสลิงออกแล้วก็ปลดตัวตะขอออกก่อนครับผมส่วนขาค้ำด้านนี้นะครับจะเป็นขาค้ำที่ในระนาบตรงนะครับไม่ใช่ตัวเอ็นออกมาได้นะครับตัวนี้ด้านนี้จะตรงดิ่งลงอย่างเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพามา test ดูระบบเครนนะครับผมว่าการใช้งานของเครนทำอย่างไรบ้างตั้งแต่เริ่มต้นจนการใช้ฟังก์ชันต่างๆของตัว control เครนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมก็เริ่มต้นที่นะครับระบบคันนี้ก็จะเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบ ปั่นหน้าเครื่องนะครับตัวขับเคลื่อนตัวเครนนี้เราใช้ปั๊มที่ปั่นทางสายพานที่ตัวเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้ ก็เบื้องต้นนะครับเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อจะให้ตัวไฮดรอลิก ปั๊มทำงานนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะกดปุ่มนะครับ อ่า ตัว พี ที โอ นะครับให้ระบบการทำงานของเครนนะครับขับเคลื่อนได้นะครับก็จะสังเกตดูตัวไซเรนนี้บ่งบอกถึงว่าการทำงานของไฮดรอลิกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมการใช้งานนะครับการ safety ความสำคัญในการใช้งานนะครับเราก็จะลงขาค้ำนะครับเริ่มต้นที่ขาข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ขาค้ำเท้าช้างด้านซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระดกนะครับสวิงออกมานะครับการค้ำเพื่อรับน้ำหนักนะครับ ปุ๊บเราก็จะดูตัวรถอ่าว่าตั้งในระดับ โอเคไหมถ้าพื้นที่อยู่ในแนวที่ลาดเอียงที่ไม่เสมอกันเราก็จะ ใช้ระบบไฮดรอลิกตัวขาค้ำเท้าช้างเพื่อจะ balance ตัวรถให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูขาค้ำด้านขวาครับผม เราก็จะมาสังเกตดูตัวท้ายรถหรือหน้ารถก็ได้นะครับว่าตัวรถของเราอยู่ในระดับ balance เท่าเทียมกันหรือเปล่าทั้งซ้ายและขวานะครับไม่มีข้างไหนเอียงมากกว่าข้างไหนเอียงน้อยกว่านะครับให้อยู่ในระดับเดียวกันเสมอกันนะครับผมก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับผมหลังจากการที่จะเริ่มใช้งานนะครับของตัวเครนนะครับเราจะต้องมาลงตัวสลิงก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็จะมาใช้สลิงตัวนี้นะครับ เพื่อจะปลดตัวล็อกออกจากตัวเครนนะครับผมหลังจากลงสลิงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาปลดตะขอออกจาก ตัวเกลียวนะครับผม เพื่อเราจะได้ใช้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมต่างๆนะครับ ตะขอก็จะปลดล็อกนะครับ safety ตัวนี้ออกนะครับ มาชมด้าน control ต่อครับผม ฟังก์ชันตัว control ต่างๆนะครับ เริ่มแรกเราก็ จะกระดกนะครับ กระดกตัวนี้ครับตัวขึ้นลงนะครับของบูมเครนนะครับ นี่ เราก็จะเหวี่ยงนะครับหมุนด้วยตัวแดงนะครับโดยที่เครนมันไม่สามารถที่จะหมุนสุดไปด้านนู้นได้นะครับเราจะหมุนมาด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ลักษณะการที่เราจะบรรทุกสินค้าบนหลังคานะครับเราจะเอาเครนมาเก็บไว้ที่ด้านซ้ายนะครับเพื่อให้มีบริเวณพื้นที่นะครับในการวางสินค้าที่อยู่บนหลังคานะครับผม เวลาเราวางเหล็กนะครับขนาดประมาณสักห้าร้อยโลอย่างนี้ครับที่เป็นมัดเหล็กนะครับเราก็จะใช้ เหล็กพาดบนหลังคาแล้วก็ใช้ตัว safety รัดเพื่อให้เหล็กตัวนั้นไม่ดิ้นนะครับไม่ขยับในการใช้งานในการวิ่งบรรทุกนะครับแล้วก็พอไปถึงหน้างานนะครับเราก็จะใช้ตัวเครนตัวนี้ครับเพื่อจะยกบูมนะครับ ยกบูมยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ สมมติว่ามีเหล็กอยู่บน พาดอยู่ข้างบนนะครับผม เราก็จะใช้ตัวเครนตัวนี้นะครับ ยกขึ้นแล้วก็เกี่ยวสินค้าแล้วก็ยกลงนะครับ มาชมขั้นตอนต่อไปของการใช้เครนนะครับการยืดของบูมออกเราก็จะลงสลิงก่อนนะครับ ตัวนี้เพื่อให้บูมยืดออกไปได้นะครับ ที่กำลังออกไปนี้ก็คือเป็นท่อนที่หนึ่งนะครับที่กำลังยืดออกไปนะครับ อ่า โคนต้นนี่คือคือเรียกท่อนที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เรียกท่อนที่สองนะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะมาดูท่อนที่สามนะครับก่อนที่จะดูท่อนที่สามเราจะต้องลงสลิงนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะยืดเครนให้ออกไปอยู่ในท่อนชักที่สามนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นท่อนที่สามนะครับของตัวบูมเครนนะครับส่วนท่อนที่สี่นะครับทำงานอย่างไรนะครับเราก็ต้องไปลงสลิงอีกเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะยืดท่อนที่สี่ออกไปได้นะครับ ก็ต้องลงสลิงก่อนนะครับผม มาปลดสลักล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกิบล็อกนะครับเพื่อเราจะดึงสลักล็อกออกไปนะครับในท่อนที่สี่มันจะเป็นเมนนวลนะครับผมเป็นระบบมือนะครับสำหรับตัวคาร์ดาโนตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ท่อนนะครับผมในการใช้งานนะครับของตัวเครนนี้ก็จะยาวที่ สี่จุด เก้าสี่ เมตรนะครับผมนะเหมือนกับที่ load chart บอกไว้นะครับผมก็จะมาดูกระบะดั้มนะครับว่าสังเกตหน่อยนะครับว่ามันจะโดนเครนหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ข้างนอกจริงๆแล้วก็เหวี่ยงมาอีกไม่น่าจะโดนอยู่แล้วนะครับ องศาที่เครนให้นะครับก็สามารถยกขึ้นได้ ระหว่างการใช้งานพร้อมๆกันนะครับผมอ่า ด้านบนก็เหมือนกันนะครับในห้องมันจะพื้นที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับเราก็จะสาธิตให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับผมว่าการใช้งานของตัว ฟังก์ชันต่างๆของเจ้าปิกอัพดัมพันแกร่งคันนี้เรียกได้ว่าเป็นแก่งคูณสองนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับคำว่าแก่งคูณสองมีทั้งเครนมีทั้งดัมนะครับให้เลือกใช้นะครับอเนกประสงค์จริงๆสำหรับรถคันนี้นะครับผม สามารถใช้งานได้จริงนะครับลุยงานได้จริงนะครับผม มาชมที่ตัวกระบะต่อเลยนะครับผมเริ่มที่ตัวกระบะนะครับว่าการใช้งานของตัวนี้นะเหมือนกับกระบะดั้มทั่วไปหรือเปล่าครับ ก็การใช้งานนะครับก็เป็นการใช้รีโมทนะครับกดขึ้นลงปกตินะครับ ก็มาดูที่ตัวการยกการใช้งานของกระบะดั้มนะครับก็จะเหมือนกับกระบะดั้มที่เราติดตั้งทั่วไปนะครับแต่เพียงตัวนี้มีระบบการใช้งานฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาคือมีเครนนะครับแต่การใช้งานดั้มก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมการใช้งานก็มีการกดขึ้นกดลงปกตินะครับระบบฝาท้ายก็จะเป็นการเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม อ่า อาจจะขึ้นได้ไม่ สุดนะครับเพราะมันติดหลังคานะครับเดี๋ยวเราจะไปสาธิตให้ดูด้านนอกอีกครั้งหนึ่งก็มาดูดีเทลต่างๆนะครับการใช้งานของตัวกระบอกดัมก็เหมือนกับตัวกระบะดัมทั่วไปนะครับแล้วก็ตัว ชุดไฮดรอลิกนะครับมอเตอร์นะครับก็จะเป็นตัวขับกำลังที่ให้กระบอกเรายกขึ้นได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของบริษัทของเราเองนะครับผมที่นำเข้านะครับแล้วก็ ส่วนฝาท้ายนะครับก็ยังคงเป็นระบบการเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ พิเศษขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะมี roll bar สำหรับวางเหล็กนะครับหรือสินค้าที่จะเป็น สินค้าที่ยาว ออกนอกตัวรถนะครับไม่สามารถวางในกระบะได้เราก็จะพาดใน หลังคาไปด้านหน้านะครับจะมี roll bar รับที่ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น roll bar ที่เราออกแบบมาเพื่อจะรับเหล็กเส้นเหล็กรูปพรรณหรือเป็นไม้นะครับผมที่ยาวขนาดหกเมตรนะครับสามารถที่จะพาดขึ้นหลังคาแล้วก็ไปรับกระ roll bar ด้านหลังได้นะครับผมแล้วก็มาดูนะครับเดี๋ยวผมกดดั้มลงให้ดู อ่าก็ฝาข้างนะครับก็จะเป็นการเปิดนะครับออกสามด้านเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผู้ช่วยช่วยเปิดด้านนี้ให้ผมหน่อยครับ นี่ ก็สามารถเปิดออกได้สามด้านนะครับผมเพื่อเราจะตักเป็นพาเลทที่บรรทุกปูนขึ้นไปบนหลังกระบะนะครับแล้วก็นำเหล็ก ขึ้นไปพาดบนข้างบนได้นะครับหรือจะมีหินมีทรายก็สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมปิดเข้าเหมือนเดิมให้ดูนะครับ โอเค ก็มาดูนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวข้างล่างนะครับที่เรามีสลักล็อกไว้นะครับจะเป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ เขาเรียกเหล็กรางรถไฟนะครับเพื่อจะมารับนะครับ ฝาท้ายนะครับนะครับก็จะมีสลักล็อกอ่าเวลาเราดั้มนะครับก็จะไม่ให้ตัวเหล็กรางตัวนี้ไหลออกมานะครับที่เราไม่ใช้งานเราก็จะใส่สลักล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับรางรถไฟนะครับที่เรายื่นออกมานะครับ ก็จะเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายออก นี่ครับก็ฝาท้ายนะครับก็จะมารับกับเหล็กรางรถไฟนะครับเพื่ออีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะใช้ เป็นโซ่ก็ได้นะครับในการเกี่ยวนะครับ ในการเกี่ยวฝาท้ายนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับได้ทั้งสองแบบนะครับเราก็จะสามารถที่จะเปิดฝาท้ายเพื่อมารับรางรถไฟตรงนี้ได้นะครับแล้วก็โซ่ก็เผื่อ safety ได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่า เราจะพาชมรอบๆนะครับ นะครับนี่เราก็จะเก็บเข้าเหมือนเดิมนะครับหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ตัวนี้อ่า สลักสลักนะครับ ล็อกเข้าที่นะครับผม ก็จะมาดู ด้านหน้านะครับที่เป็นตัว roll bar นะครับเผื่อเราไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถที่จะยกเข้ายกออกได้นะครับ ตัวด้านหน้า นี่ ที่เราทำสวมไว้นะครับก็จะมีแป๊บนะครับ สวมลงไปนะครับก็สามารถยกออกได้ถ้าเผื่อหากเราไม่ต้องการใช้นะครับแล้วก็ตัว roll bar หลังเหมือนกันนะครับเรามาดูตัว ด้านหลังนะครับ ที่เราใช้เพื่อจะวางสินค้าบนพาดบนหลังคาครับ นี่ครับถ้าเผื่อไม่ใช้เราก็สามารถที่จะ ยกตัวนี้ออกได้หรือ ไม่อยากให้ตัวนี้เกะกะเราก็ถอดน็อตได้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับว่าเราได้เซ็ตช่วงล่างอะไรไปบ้างนะครับส่วนเจ้าตัว รีโว สองจุดแปด คันนี้ยังเป็นเพลาเดิมนะครับผมก็มาเริ่มตัวที่กระทะล้อนะครับเป็นกระทะสำหรับบรรทุกนะครับกระทะผ่านะครับเรียกกันง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ด้วยยางขนาด สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับของตัวมิชลินครับตัวคันนี้นะครับแล้วก็ตัวชุด แหนบนะครับตัวนี้ก็ได้เสริมบรรทุกเข้าไป สามจุดห้า ตันนะครับผมก็ข้างละห้าแผ่นนะครับผมแหนบที่บรรทุกเสริมนะครับ โช้คก็ยังเป็นหนึ่งคู่นะครับ ที่ใช้โช้คขนาดซูเปอร์นะครับ ก็ตัวใหญ่กว่า standard นะครับที่จะรองรับน้ำหนักนะครับในการบรรทุกเพิ่มเติมนะครับผมสเปคนะครับของตัวกระบะนะครับความกว้างของตัวกระบะนะครับ ก็จะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบหกเซนนะครับผมความยาวพื้นที่ใช้สอยของกระบะอยู่ที่สองเมตรสามสิบห้านะครับตัวฝาข้างก็ยังสูงเท่าเดิมนะครับสี่สิบเซนนะครับผมการใช้งานก็ พูดได้เลยว่ากระบะก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวดัมทั่วไปนะครับผม